เราจะไปกันที่
ฮ่องกงค่
ไปจอย
ใช่
ะ
เนาะ
แล้วใช่
อร่อยจริงปะเนี่ย หลอกปะเนี่ยหลอกให้กินปะเนี่ย เธอฉันรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงที่ได้กลับบ้านที่แบบกลับปราสาทอะไรอย่างเงี้ยมาเจอเจ้าชายอ่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการดาด้ารวมแซ่บชิม
ดาด้ารวมแซ่บ
ชิลแชร์
มันเสียงดังได้ไหมแม่ที่เนี่ย
อย่าเลยเดี๋ยวเขาแบบว่าขอความสงบให้ผู้โดยสาร
<laughs> อันนี้เราก็ต้องพูดกันเบาๆก่อนนะคะวันนี้คุณแม่เขาจะ
ใช่
เอ๊ะ
พาเราไปเที่ยว
background คุ้นๆเหมือนอยู่สุวรรณภูมิเลย
เปล่า
พาเด็กมาไงวันเด็กอ่ะ
อะ
มาดูเครื่องบิน
แล้ววันนี้ค่ะเราจะไปกันที่
ฮ่องกงค่
ไปจอย
ใช่
ะ
เนาะ
แล้วใช่
เราจะไปไหนกันบ้างนะ
ไปเที่ยวไงสนุกสนาน
ไปเที่ยว กินช้อปปิ้ง
ใช่
ส่วน
อันนี้ให้เด็กมาเที่ยว
อ้าวแล้วคุณแม่จะไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
แม่ก็ไป
ใช่
มูหาเงิน
อ่
ด
ให้เด็ก
ี
ไป
า
ดีดี
เที่ยว
เขาว่าที่เนี่ยคือถ้าสายมูคือต้องมาเลยนะฮ่องกง
ค่ะ
อืม
ขออะไรได้อย่างนั้นขอล้านได้ล้านขอพันล้านก็ได้พันล้านใช่ไหมแม่
ใช่เพราะเมื่อกี้แบบตอนเรามาส่วนใหญ่ก็คือมานี่กันทั้งนั้นเลยนะมามูอืม
น่าจะมามูหมดเลยใช่ไหมแม่นี่คือครั้งแรกกับฮ่องกง
อืม
พาเมษามาเปิดจริงฮ่องกง
หมดจริง <laughs> จริงฮ่องกง งั้นเดี๋ยวเราไปพบกันเลยว่าที่ฮ่องกงมีอะไรตามกันไปดูเลยนะค่ะ
ใช
ตื่นแล้วก็
จริงๆบินแค่ประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆเองนะไม่ถึง3แหละ
นั่งดูหนังค่ะ เสียงปืนเสียงฟันดาบแบบปักปัก แอมหูลูกดูหนังแบบโหดมาก
ที่นี่นะเขาเดินทางง่ายมากเลยอ่ะเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ MRT ปะ ที่ใช้บัตรปลาหมึก สามารถเดินทางได้หมดเลยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ดิสนีย์จะกินจะช็อปแล้วก็top up เงินเข้าไปแล้วก็คือใช้ได้สบายค่ะที่นี่ก็คือ rate เงิน 4.5 ตอนนี้ rate เงินดีก็ใครจะมาช็อปให้รีบมานะคะช่วงนี้คนก็ไม่เยอะด้วยแต่ถ้า summer ก็ไม่แน่คนไทยอาจจะมากันเยอะเราก็ต้องรีบชิ่งมาก่อน
ก็คือแม่มานะแต่แม่ยังไม่หยุดทำงานเลย
นี่ไงอ่ะจะตามติดชีวิตแม่ขนาดแม่มาเที่ยวต่างประเทศแม่ยังทำงานตลอดเห็นไหม
ดูสิ
ไปหาข้าวกินก่อนเพราะว่าตอนนี้หิวมากกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ที่นี่เขาเดินกันนะคะ ถ้าเราจะเดินเยอะเราต้องกินเยอะๆ ของกินก็อร่อย วันนี้เราจะไปกินราเมงกันก่อน มื้อแรกเบาๆ ใช่วันนี้เราจะไปเดินช้อปปิ้งพวกแบบ
หนูต้องบอกผู้ชายว่าแบบ
ดิจิทัล street เป็นแบบว่า
ก็ไปกินเหรอใช่ไหม
เนี่ยโซนเนี้ยแหละ
ใช่
มันจะมี เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตากับรูปนี้จะเหมือนกันไหม แต่เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย เราจะมากินสตรีทฟู้ดของฮ่องกงนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านสตรีทฟู้ดร้านหนึ่งที่คนเขาชอบกินกันยืนกินจุบจีบ ถ้าอย่างบ้านเราเรียกง่ายๆ ก็อย่างเช่นพวกแบบลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดเนาะ แล้วก็มีวาฟเฟิลมีน้ำอะไรเงี้ย
อุ้ย
feel หม่าล่าด้วยเบาๆ มีปลาหมึกย่างด้วย50 เหรียญ วาฟเฟิล
ปลาหมึก
How many queue? How many queue? 4 นาทีรอไม่นานเขาให้รอเลย เขาบอกว่าวนเหนื่อยเขาเจอเก้าอี้นี่เขานั่งตลอดนี่ จะไปนวดแล้ว
อืม
นวดเท้าเชิญชั้น2ค่ะคุณลูกค้า อร่อยจริงไหมเนี่ย หลอกปะเนี่ยหลอกให้กินปะเนี่ย ก็ อ่ะมันเค็มปลายๆอ่ะ แต่โอเค ด้วยแบบนิ่มมาก texture ของมันก็แบบนุ่มๆกรอบๆลองได้ แต่ถ้าคนไม่ชอบเค็มก็อาจจะไม่ชอบ อย่างเราไม่กินเค็มเราก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันแอบเค็มตอนท้ายๆหน่อยเนาะ
เฮ้ยแป้งนุ่มมากละลายในปากดีมาก
มันคืออะไรคะอันเนี้ย
มันคืออะไร
มันคืออะไรคะ
แล้วกินยังไง
เวก็สงสัย หนูก็สงสัย กินกับอะไร บ้านผมเรียกว่า
สองคนเขาก็
ปลาทู
พยักหน้าใส่กันแล้วก็ไม่มีคำพูดใดๆทั้งสิ้น มานี่ค่ะ
โหพร้อมสูตรวันนี้พร้อมสูตรจ้า
พร้อมสู้แล้วเราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะคะ ก็คือฮ่องกง แต่วันนี้เรามีนัดกันที่จะไป
ค่ะ ดิสนีย์
Disneyland ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงเช้าไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้ ถ้าเทียบเวลาที่ไทยกี่โมงนะ
น่าจะ6 โมงค่ะเพราะว่าเวลาที่ไทยกับฮ่องกงห่างกันแค่1 ชั่วโมงเท่านั้น
มาทำงานยังไม่ตื่นเช้าขนาดนี้ คิดดูเรื่องเที่ยวเราที่หนึ่งนะ เราให้ความสำคัญนะ
<laughs> ยืนหนึ่งยืนหนึ่งก็วันนี้เหมือนพี่แอมใช่ไหมจะซื้ออะไรที่ Disneyland นะ
ไม่รู้จะไปช้อปปิ้งเบาๆ เขาบอกว่าถ้ามาแล้วต้องซื้อ
อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะบอกว่ามาไม่ถึง
อืม
แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องไปกินข้าวเติมพลังกันก่อน
อ่า
มีร้านเด็ดๆอยู่ ร้านตรงนู้นโอเคค่ะ ไปกัน
ไปจ้า
เอาจริงเมืองเขา ถามว่าโอเคไหม ด้วยระเบียบหรือการจัดการของเมืองเขาถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะถนนหนทางเขาก็แบบสะอาดเรียบร้อยไม่ได้ดูแบบ
โอ้
ไม่น่าอยู่
คือเขาจัดการดีนะพี่
ดีดีดีคิดว่าดีแล้วก็แบบ ด้วยตึกโครงสร้างหลาย ๆ อย่างเขาเป็นแบบบล็อกๆเดินง่ายเดินแบบสะดวกแล้วก็แบบ map GPS ก็คือตรงจะไปไหนก็คือ แอปเดียวจบอยากไปไหน อยากเช็คอินร้านไหน อยากกินอะไร all you can eat ก็คือหาได้เลยแล้วก็ไปกินได้เลยค่ะ จริงๆขึ้นชื่อจริงๆอาจจะไม่ใช่ข้าวมันไก่อาจจะเป็นหมูแดงปะหมูแดงเขาบอกหมูแดงมันจะนุ่มๆหอมๆไปลองสั่งดูหมูแดงหมูกรอบ ไม่รู้นะ ว่ายังไงเพราะไม่เคยกินเหมือนกัน
ลองดิลอง
ต้องลอง คืออย่างนี้ไอเราอะก็คิดว่าเราสั่งมาใช่ไหมเขาให้เราเกินก็จะเอาคืนเขาด้วยความเราแบบเอ้ยเอ้ยคุณทำมาให้เราเกินเราขอคืนคุณได้ไหมแต่เขาอธิบายว่าอ๋อไม่ใช่ ของคุณสั่งอันเนี้ยคุณก็ได้ทั้งน้ำได้ทั้งอันนี้เป็นเซต
อ๋อ
อันนี้ก็ได้น้ำได้นี้เป็นเซต คือเหมือนเป็นเจ้าหญิงที่ได้กลับบ้านที่แบบกลับปราสาทอะไรเงี้ยมันจะเจ้าชายอ่ะ เย้ ได้เข้ามาแล้ว Live today and เข้าไปในโลกของเมื่อวาน Tomorrow and Fantasy เย้ อากาศดีอะอากาศดีเป็นต่อนะจริง ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นตัว แหล่งปฏิบัติการของ Iron Man นะคะ อันดับแรกเราต้องใส่แว่นก่อน แล้วเสียงซาวก็คือ จะพาเราไป Sky Tower ของ Star Iron Man เราก็ออกมาจากเมืองไอรอนแมนแล้วนะคะ เป็น feel แบบว่าเครื่องเล่นที่แบบเรานั่งเฉยๆแล้วมันเป็นแบบ 4D เนาะ เป็นแบบ 4D ที่มันเป็นภาพแบบ3มิติ4มิติอะไรเงี้ย มันก็จะมีอาการแบบเวียนหัวนิดนึง สภาพก็แบบนี้
ซึ่งบ่งบอกถึงอายุ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเล่นอีกสักเครื่องเล่นหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินอะไรซ่าๆ เพื่อแบบให้ร่างกายสดชื่น จะได้แบบมีแรงไปต่อ ยังไม่จบแค่นี้ อันนี้คืออันแรกนะ อันนี้คือที่เล่นแรกนะ ก็คือทุกคนก็คือตุยแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปโซนด้านในก่อนเพื่อไปหาเครื่องเล่นเบาๆเนาะ โอเคไหม
ก็ได้ค่ะ
เบาจริงๆ รอบเนี้ย จะเอาให้เบาเลยคอยดู
อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ
เราอยู่ที่ โซน adventure ของตัว Disneyland ฮ่องกง อันนี้ก็จะเป็นแบบ jungle ที่เราจะเล่นล่องเรือเลาะน้ำไปดูสัตว์ต่างๆจระเข้เสืออะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนในหนังเลย
ดาเครื่องเล่นที่เล่นมา เมษาเพราะว่าเมษาชอบสิ่งนี้ที่สุด
นั่งชิลๆสวยๆ
ดูไรนั่ง
แล้วก็แบบดูตุ๊กตาอะไรเงี้ย มีแบบเจ้าหญิง
เจ้าหญิง
เบาๆ เรามารอดูขบวนพาเหรดของมิกกี้เมาส์ค่ะ EP หน้าหรือว่าครั้งต่อไปคุณทรายเขาจะพาเราไปไหนต่อถูกปะเขาจะพาเราไปนู่น นู่น แต่ไม่บอกว่าที่ไหน นู่น
อ้าวแล้วทำไมเราอยู่2 ทุ่มไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เราอยู่2 ทุ่มไม่ได้เพราะเรามีนัดต่ออีกค่ะ
นัดอะไรหรอ
เรามีนัดพิเศษ
กับใครหรอ
กับคุณแม่ เราจะพาคุณแม่ไปปาร์ตี้ปาร์ตี้ เดี๋ยวจะกลับไปรับคุณแม่ก่อนเพราะว่าคุณแม่ปล่อยให้เด็กๆมาสนุกวันนี้ คุณแม่ก็คือนอนรออยู่ที่โรงแรมเพราะคุณแม่เหนื่อยมาก คุณแม่ทั้งทำงานทั้งวันเลย ประชุมทั้งวันมาเที่ยวต่างประเทศมาทำทุกอย่างก็คือยังนั่งทำงานอยู่ ส่วนวันนี้ก็ปล่อยจอยนะคะ ให้ลูกๆมาสนุกที่ Disneyland ตอนนี้ก็เหมือนกันค่ะก็คือเราปล่อยจอยแต่ปล่อยไม่สุดค่ะเสียบปลั๊กเข้าไปใหม่แล้วก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะ
หนึ่งตัวโอ้ หนึ่งตัว เอาทั้งสองตัวเลยนะ แล้วก็นะ ดูสิคิวก็คือเอาเลยแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเมนจะลงไปเพิ่มนะไอ้10 ชิ้นเนี้ย เมลเดิมไหมอ๋อเป็นวันที่แม่อยู่ฮ่องกงใช่แล้ว
ไปเที่ยวกัน หมดไปแล้ว2 วันที่อยู่ฮ่องกงเป็นไงคะน้องเมษา
ต้องบอกว่าหมดแรงมากดูไหมคะดูเป็นยังไง วันนี้เห็นอะไรนะพี่ทรายใช่ไหมที่บอกกับเราว่าวันนี้เดิน10,000 กิโลเอ้ยไม่ใช่10,000 กิโล19,000อยู่ในดิสนีย์อะทั้งวันเลยวันนี้เล่นเครื่องเล่นเยอะมาก
คือนาฬิกาแทบพังอะค่ะ บอกให้ reset แล้วหยุดเดินเถอะคุณควรนั่งอย่างนี้คุณควรนั่งใช่ไหมคะแต่วันนี้แต่วันนี้ฟินนะ
ฟิน
ในดิสนีย์ก็คือแบบ
ค่ะ
ได้แบบจุใจเครื่องเล่นก็ได้เล่นแบบว่าเต็มที่เลยค่ะ
อือหือ
แล้วก็ที่ต่างๆก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะ แหล่งช้อปปิ้งก็เยอะเราก็ได้หิ้วกลับมาคนละคู่2คู่มีกระเป๋าบ้างราคาดีที่นี่ก็คือแบบว่าครบจบเลยที่กินที่เที่ยวที่ช้อปปิ้งก็คือครบ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สำหรับวันนี้คือหิวมากๆ แล้วเราก็มาได้มากินชาบู
ใช่
ที่นี่ก็ต้องมากินชาบูนะคะ
อือหือ
แล้วก็จะขอตัวไปกินก่อน แล้วก็ EP หน้าเราจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตาม
ไม่บอกเหมือนเดิมรอเซอร์ไพรส์รอให้แม่เซอร์ไพรส์เหมือนเดิมเพราะแม่เราจัดหนักจัดเต็มให้เราตลอดอยู่แล้ว
เซอร์ไพรส์ทุก EP ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะที่สำคัญเนี่ยถ้าชอบเวลาที่เราพาไปกินไปเที่ยวไปอะไรแบบเนี้ยอย่าลืมคอมเมนต์หรือกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วถ้าอยากให้เราไปไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรวมแซบกัน
ใช่
ให้มันตรงคอนเซปต์รายการเราหน่อย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาไป eat กันก่อน
โอเคค่ะ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ กับรายการดาด้ารวมแซ่บ
ชิม ชิลแชร์
บ๊ายบาย